อ้าว3 ยกอยู่แล้วครับมา คู่นี้ ไปตามสบาย เจมส์ศักดิ์เจมส์ศักดิ์ เอา3 ยกนะครับ3 ยกครับ
ไปกับ5,000
3 ยกเท่านั้นครับต่อยแบบ RWS ครับไทยไฟเลยครับวัน Lumpinee ครับ อ้าวถีบเจอแข้งขวา เกมศักดิ์ เกมศักดิ์เป็นกอไก่นะครับเกมศักดิ์ กอไก่กอไก่
ปลายฝนต้นหนาวค่ะ ถือว่าบรรยากาศก็ สบายๆแล้ววันนี้แต่ยังจะต้องมีฝนอยู่นะอีกสักรอบสองรอบ ช่วงนี้ก็โอ้สารวัตรเดช ต้อนรับด้วยครับทีมงานพักยก287ครับ โอ้ผ่านนะพักยก287เพิ่น ครบเครื่องเรื่องกีฬา วันนี้ก็ใส่เสื้อคือกันมาหากันเนาะ เออ สีสันก่อนเอาอยู่คนละตัว สีดำพอยังไม่ได้น้ำเขาเลย เออแต่สีแดงนี่แหละ ฝากข่าวเปรียบมวยพรุ่งนี้ก็ฝั่งสว่างวีระวงศ์เด้อพี่น้องเด้อ ไปเปรียบมวยกันอาจารย์ปรีชาจันเพชรเสียย่อมเยาคอมพิวเตอร์ฝากมา ชก 18 นะคะพฤศจิกาบ้านแพงส่วนมะรืนวันอาทิตย์ ไปที่ตลาดวิกไนท์อำเภอสำโรงตลาดวิกไนท์อำเภอสำโรงเปรียบ 22 ตุลาวันอาทิตย์ชก 8 ธันวาคมศึกชอสตบันท่านสารวัตรโล่เงินแจ้งมา
ดูศอกบวกเข้ามา โอ้ดูครับเกมศักดิ์ สิทธิ์เจโชยครับกับจักรชัย ทีมงานปอมังกรฟาร์ม สารวัตรเอกม่วงเปครับจากนนคูน
เอามี 5,000 กับ3 ยก ทีมงานปอมังกรฟาร์ม
ความ เก๋าอยู่ที่เกมศักดิ์นะครับ ความหนุ่มความสดความห้าวอยู่ที่น้ำเงินครับ จักรชัย เอาละครับต่อยเฉียวไป ได้ลอยกว่านะครับจักรชัย เกมศักดิ์ก็เก๋า เก๋า เก๋ากับยาวกับสดแต่ ยกสองนะเอ้าโดนกับปั้นไปทีหนึ่งเกมศักดิ์ ดูครับล็อกแขนเลยทีเดียว จักรชัยขยับเบียดเดิน เกมศักดิ์ถีบ ถีบอีกทีนึง แข้งขวาไป ถีบเอาไว้ เอาแล้วหมัดหมัดของจักรชัยเกมศักดิ์รวบ ขวางเอาไว้ ตั้งกำแพงบังครับ เอาแล้วครับ โดนแข้งโดนเตะ จักรชัยขยับเดินถีบก่อนครับถีบอีกทีนึง คุณวรจักรวังเม็กก็ฝากเอาไว้นะครับอาทิตย์ที่ 22 วันมะรืนนี่แหละครับ ก็มาดูโฟอาอ้วนปากน้ำกับโทนี่ปอประสิทธิ์ครับ
จ้า
ตอมศักดิ์อประมวลกับจักรสุวรรณสิทธิ์วรจักร
ติดตาม
ชาติชายเล็กช่างแหกระจกอลูมิเนียม กับโลนินอ้วนปากน้ำนะครับ
น่าดูน่าชม
ธนูทองสิทธิ์วรจักรกับเทพบุตรสิทธิ์วารุณีครับ
อย่าพลาด
พร้อมมวยดีๆอีกเกือบ30คู่ครับ
โอ้จัดเต็มจัดเต็มวันที่22นี้
ครับกรรมการชุดอาจารย์สำราญโสธรพิทักษ์สกุลครับ
รับทราบนะคะ22ที่จะถึงนี้นะคะที่บัญชีเลขา ส่วน27 28บ้านขามใหญ่ นี่ศึกดาวรุ่งเทศบาลจันแสนชัยนัดสัญจรนะ ท่านผู้กองวุฒิชัย นี่ก็แจ้งข่าวมา2วันซ้อนนะคะเวทีมวยชั่วคราวบ้านขามใหญ่นะพี่น้อง27กับ28โดยเฉพาะวันที่28นี่ไปดูม้าเหล็กหนีเขมราชจะเจอกับจักรสุวรรณสิทธิ์วรจักรนะเพชรแสงโสมเจอเพชรนิมนต์เพชรนิคมเจอยอดวิษณุ วันที่28ส่วน27ก็รถบัสเจฟ้าสังหารเพชรดอนตูมเพชรพยัคฆ์นี่คือผู้นำ27 28นะคะขามใหญ่ อาดูชมครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้าย
สามยกสามยกยกสุดท้ายแล้วอ้าวจักรชัย เจมส์ศักดิ์ทีม ต้องลงบก
ทำได้ทำเลยนะครับ ยกสุดท้าย
น้องต้องขยับ รุ่นพี่ตั้งรับ
ด้วยผลอย่างเป็นทางการนะคะ
อ้าวสักครู่เดียวครับคำตอบสุดท้ายครับ ไปที่ทางด้านมุมแดงครับเกมศักดิ์สิทธิ์เจโช
ยินดีด้วย